สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่อง สังโฆในทูครับทุนวันนี้ครับ134ครับผมมาเริ่มต้นกัน bet 4กันหน่อยยัดไปครับรอบฝากครับรอบที่4ครับรอบนี้โอ้โหเล่นยากจริงอะไรจริงครับโอ้ scatter มาสักทีหนึ่งโอเคฝากจนหลอนนะครับจะได้ถอนหรือเปล่าต้องมารอติดตามกันแล้วกันนะครับ รอบนี้ครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่าง จะได้ไม่พลาดทุกกิจกรรมการแจกทุนนะครับสวยงามครับอย่างนี้เลื่อนซ้ายต่อมาไหมครับเคเข้าสวยแจ่มครับติดต่อ 100% เปล่ายังไม่มาครับผม อะไรน่าสนใจนะ ก็ บอกกล่าวกันได้นะ ยังไม่เข้าครับ4หมุนมา สวยงามครับเขียวช่องแรกครับจีมาหน่อยครับนิ่งจัดเลยจาน ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวทุกๆสิ้นเดือนเรามีกิจกรรมแจกทุนก็อย่าลืม ดูคลิปวิดีโอให้จบกันด้วยแล้วกันเนาะ โอเคกดไปแล้วไปครับผม คอนเซ็ปต์ช่องนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยครับปั้นแตกพันหยุดก็เพียงพอนะครับ limit รอบฝากอยู่ที่ 5-7 รอบนะครับถ้าไม่มาก็พักก่อนค่อยหาจังหวะเฮากันใหม่ฝากเข้าไปใหม่นะครับอย่าหัวร้อนแบบว่าเฮ้ยยังไม่มาก็ฝากใส่ฝากใส่นะอันตรายครับแบบนั้นโอเคขยับ bet ที่ bet 8กันครับมา ขอชมคนดูหน่อยแล้วกัน จะจบได้หรือเปล่า <coughs> bet 8ของผมนี่ MVP หลายรอบนะ นำพาไปแตกพันหลายหลายรอบเหมือนกันอะ เป็นผมมองว่าเป็นทุนกลางๆนะกำลังดี bet กลางๆกำลังดีแบบ แตกทีก็ถือว่าแตกหนักก็มา แตกน้อยก็ถือว่าพอรับได้นะครับ โอเคขึ้น400แล้วครับเห็นไหมยัดไปครับ bet 10ก็คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดดูไว้เป็น เทคนิคดูไว้เป็น step แล้วกันเนาะใครอยากทดสอบทดลองก็ตามลิงก์ที่วิดีโอด้านล่างได้นะครับโอเคมา สวยงามครับโอเค scatter ที่ bet 10ครับเงินทุนตอนนี้336 บาทก็หวังว่ามันจะเข้าจะมาเนาะจะได้จบทำกำไรกันได้ครับมา ลุยกันหน่อย โอ้โหไม่มาครับผม8หมุนยังไงครับ 100% ครับยัดไป10ช่อง3มาครับ โอ้โห7หมุนมา10เข้าสวยงามครับเลื่อนซ้ายต่อพี่เขียวมาโอ้โหโคตรแจ่มครับไหลกันดีอย่างนี้ไม่เข้าครับ ไม่เป็นไร กดไปไหลไปกันต่อครับ5หมุนมา 100% ครับดอกนี้ช่อง2มาหน่อยครับโอ้โหนิ่งเกินจาน มาดูกันหน่อย3หมุนมาครับ นิ่งจัด1หมุนสุดท้ายครับท้ายสุด โหจบเลยครับจาน bet 10ได้มา200โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกันต่อครับ โอเค500 บาทจริงๆก็อยากยัด bet ยี่ให้มันจบๆไปนะครับแต่ก็อ่ะ safe หน่อยแล้วกัน อุ้ยสวยครับบายติด10 100%ครับยัดไปดอกนี้ครับโอ้โหสวยงามครับมา เอาแล้วครับผม bet 10มาอย่างนี้ถือว่าเปิดได้ดีครับเลื่อนซ้ายต่อ 100% ยัดไปคิวช่องแรกมาครับผมอู้หูชมพูดอกนี้600 บาทครับ โอ้โหจบแตกพันเป็นที่เรียบร้อยครับ bet 10นำพาเราครับแตกนอก661 บาทนะครับบวกของเดิมจบที่ 1,179 นะเอ้ยทุนแค่หลักร้อยนะเพื่อนก็ฝากเข้ามาก็ถือว่ากำไรก็ครึ่งหนึ่งอะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใครชื่นชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับนะเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนบ๊ายบาย